ทอห้าชื่อนี้มีความหมาย เราหญิงชายเยาวชนทุกคนรู้จัก
สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองและก็สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอประกอบการเรียนรายวิชาภาษาจีน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สาม แล้วนะครับ ก็มาพบกับเหล่าชื่อเหมือนเดิมนะครับ นายสมชนกหลอดคำหรือเหล่าชื่อนนท์นะครับ โรงเรียนเทศบาล ห้า สีหรักษ์วิทยา สำนักการศึกษาเทศบาลนครอุดรธานีครับอ่ะนักเรียนจำคำทักทายในภาษาจีนได้หรือเปล่าเอ่ยจำได้ไหมครับ เราลองไปฟังนะครับ แล้วก็ลองร้องตามเพลงที่เหล่าซือพาร้องในห้องเรียนนะครับ ไปฟังกันเลยครับ你们准备好了吗นักเรียนพร้อมแล้วหรือยังครับ เราชื่อถามว่า你们准备好了吗ถ้าพร้อมแล้วต้องตอบว่ายังไงนะจำได้ไหมหาวอะไรหาวละนั่นเองอ่ะตอบเราซื้อนะครับ你们准备好了吗อีกหนึ่งครั้งครับ你们准备好了吗ตอบเราซื้อซิหาวอะไรหาวละอ่ะสำหรับเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเพลงการทักทายนะครับเป็นทำนองแรปนะครับที่เหล่าซือพาร้องในห้องเรียนนะครับหนีห่าวก็คือสวัสดีใช่ไหมแต่ถ้าเจอวันนี้หนีห่าวมาสบายดีไหมสบายดี我很好ไป对不起ก็ขอโทษไงไม่เป็นไรไม่เป็นไร没关系没关系ลาก่อนก็คือจ้ายเจี้ยนฝึกอ่านฝึกเขียนจ้ายเจี้ยนกลับพันเชี่ยเชี่ยขอขอบคุณกันเชี่ยเชี่ยขอขอบคุณกันถ้ายินดีนั้นปู่เคอฉีปู่เคอฉีอ่ะเราชื่อคงอ่ะโอเคครับนักเรียนคงจำได้นะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราร้องทุกวันแล้วก็ติดปากนะครับเวลาเรียนวิชาภาษาจีนนั่นเองครับโอเคเมื่อเราพร้อมแล้วเราไปทบทวนเนื้อหาเก่ากันหน่อยครับทบทวนเนื้อหาสัปดาห์ที่แล้วว่าเราเรียนอะไรไปบ้างครับสำหรับชื่อบทเรียนอ่ะออกเสียงตามเราชื่อหรือออกเสียงเองก็ได้เนาะออกเสียงตามเลย我有书อีกหนึ่งรอบครับ我有书我แปลว่าฉันเนาะ有ก็คือมี书ก็คือหนังสือฉันมีหนังสือนั่นเองครับ ซึ่งบทเรียนนี้จะเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์การเรียนนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่เราเรียนมาในสัปดาห์ที่สอง หรือในคลิปที่ผ่านมานั่นเอง อ่ะ มาทบทวนคำศัพท์หน่อย คำที่หนึ่งออกเสียงว่ายังไง ชื่อ อู ชู ชูก็คือ หนังสือ คำที่หนึ่งผ่านไป มาดูคำที่สองออกเสียงตามเราชื่อ 没有没有没有แปลว่า ไม่มี แต่ถ้า อยู่เฉยๆล่ะ อยู่จะแปลว่า มี นะครับ คำที่สามออกเสียงตามเราชื่อ กางปี กางปี กางปีคืออะไร คือปากกานั่นเองนะครับ ต่อมาคำที่สี่ออกเสียงตามเราชื่อ เชียนปี เชียนปี เชียนปีคือดิน อ่า ดินสอนะครับ คำที่ห้า ออกเสียงตามเราชื่อ ช่างผี อีกหนึ่งรอบครับ ช่างผี ช่างผี แปลว่ายาง ยางลบนะครับ และคำศัพท์คำสุดท้ายที่เราเรียนในสัปดาห์ที่แล้วคือ ออกเสียงตามเราชื่อ ถูก่ายเย่ อีกหนึ่งรอบครับ ถูก่ายเย่ ถูก่ายเย่ แปลว่า น้ำยา ลบคำผิดนั่นเองนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนแค่นี้นะครับผม อ่ะ ต่อมาให้เราจะเรียนบทเรียนใหม่ในวันนี้นะครับสำหรับบทเรียนใหม่ในวันนี้นะครับ เปิดไปแผ่นที่สามนะครับ สัปดาห์ที่สาม ฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ จะเป็นบทเรียน ส่วนทางด้านขวาจะเป็นแบบฝึกหัด มาดูฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ มาดูกันเลย อ่ะ สำหรับสถานการณ์ เลี่ยนอีเลี่ยนนะครับ ในบทนี้ก็คือฝึกบทสนทนานะครับ มาดูกันนะครับ บทสนทนาเนาะ ในอันนี้อย่างแรกเลยเขาจะมีคำมาให้ เป็นคำศัพท์โดดๆเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มส่วนขยายกริยาเพิ่มประธานขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้เนาะ อ่านออกเสียงว่ายังไง ชื่ออู ชูนะครับ ชูก็คือ หนัง อ่ะหนัง สือนะครับ และทีนี้ นอกจากคำว่าชูแล้วพอมาบรรทัดที่สองมีคำว่าโยเข้ามา โยแปลว่าอะไรจำได้ไหมครั้งสไลด์ที่แล้วก็สอนไปแล้วโยแปลว่ามี โย ชู จึงกลายเป็นมีอะไร มี หนัง สือนั่นเองนะครับ ทีนี้ พอมาบรรทัดที่สามเขาเพิ่มตัวนี้เข้ามา โยชู มะ มะตัวนี้แปลว่าอะไรจำได้ไหมหนีห่าวมะ แปลว่าอะไรสบายดีไหม ชื่อมา ชื่อมาคืออะไร กิน ไหม ถ้าตัวนี้ล่ะโยชูมะ โยชูมะเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นมีอะไร ตอนเราชื่อหน่อยมีอะไรครับ มีหนังสือไหมอ่าถูกต้อง มี หนังสือไหมนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ อ่ะทีนี้ เป็นประโยคคำถามนะครับพอมาบรรทัดที่สี่บรรทัดที่สี่ เขาเพิ่มคำอะไรมาเพิ่มอะไรมาจากบรรทัดที่สาม อ่าเพิ่มตัวนี้เพิ่มตัวนี้นะครับ คืออะไรตัวนี้ ตัวนี้คืออะไร หนี หนีคือฉันใช่ไหม ไม่ใช่นะครับอย่าสับสนหนีคือคุณ คุณคือหนี 我คือฉัน ฉันคือ我ดังนั้นหนีก็คือคุณ หนี เพิ่มหนีเข้ามาก็จะเป็นหนีโยชูมา หนีโยชูมา กลายเป็นยังไง เพิ่มคำว่าคุณเข้ามาหน้าประโยคคำถามนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับก็จะกลายเป็น คุณ มี หนังสือไหมนั่นเองนะครับ โอเคไหมเขียนลงไปด้วยนะครับคำแปลเหล่านี้เขียนลงไปเลยนะครับใครไม่ทันให้ stop ไว้นะครับแล้วก็จดตามเลยนะครับ อ่ะมาทบทวน อีกหนึ่งครั้งนะครับ มาทบทวนอีกหนึ่งครั้งเนาะ บรรทัดแรกชูก็คือหนังสือบรรทัดที่สองเพิ่มคำว่า เพิ่มคำว่าอะไร อ่ะ บรรทัดที่สองเพิ่มคำว่า有เข้ามา有书ก็คือมีหนังสือ โอเค ต่อมาบรรทัดที่สาม บรรทัดที่สามเพิ่ม มา เข้ามาใช่ไหม มาเข้ามาก็จะเป็น有书吗หมายความว่ามีหนังสือไหมนั่นเอง ต่อมาอันที่สี่ บรรทัดที่สี่เพิ่มคำว่าหนีเข้ามา ก็จะเป็นหนี有书吗หนี有书吗หมายถึง คุณ มีหนังสือไหมนั่นเองนะครับ ไม่เข้าใจ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจรีกลับมาดูได้นะครับ โอเค หน้าต่อไปนะครับ เป็นประโยคบทสนทนานะครับ A ถามว่า你有钢笔吗อ่า你有钢笔吗钢笔แปลว่าอะไรจำได้ไหม钢笔แปลว่า ปากกานั่นเองนะครับ B ก็บอกว่า อันแรก我有钢笔ฉันมีปากกา แต่ถ้าบอกว่า我没有钢笔มีหรือไม่มี没有คำศัพท์คำที่สองมั้งถ้าจำไม่ผิด我没有钢笔หมายถึงอะไร ฉัน ไม่มี ปากกานั่นเองนะครับ ยากไหมตัวนี้ ไม่ยากนะครับ ถ้าจำศัพท์ได้ก็แปลได้นะครับ ไม่ยากเลย อ่ะ ทีนี้มาดูที่ขีดเส้นใต้นะครับ เหล่านี้นะครับ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า คำศัพท์ที่ขีดเส้นใต้เหล่านี้นี่ สามารถเอาคำในช่องสีฟ้านี่ มาเติมทดแทนที่กันได้นะครับ มาดูอันแรก มีคำว่าชู มีคำว่าไทหยู่ ไทหยู่คืออะไร ไทหยู่คือภาษาไทย ดังนั้นไทหยู่ชูรวมกันเป็นหนังสืออะไร หนังสือ ภาษาไทยนะครับ อันที่สอง เชียนปี่จำได้ไหมในบทเรียนมีเชียนปี่คือดินสอเนาะ อันที่สามล่ะ ถูก่ายเย่ ถูก่ายเย่คืออะไร คือ ขอใช้คำว่า liquid แล้วกันครับ liquid เนาะจะได้แบบสั้นๆหน่อย ถ้าเราจะถามว่า你有泰语书吗你有泰语书吗คุณมีหนังสือภาษาไทยไหม ถ้าบอกว่ามี B ก็ต้องบอกว่า我有อะไร我有泰语书นั่นเอง ฉันมีหนังสือภาษาไทยนะครับ อ่ะ โอเค ถ้าเปลี่ยนเป็นตัวนี้ล่ะ ถ้าเปลี่ยนเป็น你有铅笔吗หมายความว่ายังไง คุณมีดินสอไหม ถ้าบอกว่าฉันไม่มีดินสอล่ะ我没有อะไร 铅笔นั่นเอง เข้าใจไหมครับ พอเข้าใจไหม หรือถ้าเป็น ถ้าถามว่า你有涂改液吗你有涂改液吗สมมุติเราเขียนผิดเราอยากลืมยืมลิควิดเพื่อน เราต้องพูดว่า你有涂改液吗ออกเสียงตามเราชื่อ你有涂改液吗อ่าคุณมีน้ำยาลบคำผิดไหม ถ้าเพื่อนเรามีเพื่อนเราก็ต้องบอกว่า我有อะไร我有涂改液แต่ถ้าไม่มีล่ะ我没有涂改液นั่นเอง โอเค พอเข้าใจไหมครับ การแทนที่ในคำศัพท์ อ่ะ ถ้าไม่เข้าใจ รีกลับมาดูนะครับ โอเค ถ้าเข้าใจแล้ว มา ทีนี้มาทำแบบฝึกหัดของสัปดาห์ที่ สัปดาห์ที่ 3 นะครับ ไม่ใช่สัปดาห์ที่ สอง ขออภัยด้วยนะครับผม อ่า ทีนี้ เขาบอกว่า看图补全句子ดูภาพสังเกตภาพและเติมประโยคให้สมบูรณ์นะครับ โดยใช้คำว่าอะไร คำว่า 有ที่แปลว่ามี และ 没有ที่แปลว่าไม่มีนะครับ ตัวแรกหนังสือขีดเครื่องหมายถูกอย่างนี้นี่ มีหรือไม่มี แสดงว่ามีนะครับ คำว่ามีภาษาจีนคืออะไร ก็คือโยนะครับ โย หนังสือล่ะ หนังสือก็คือ ชูนั่นเองนะครับ我有书เขียนตามนี้เลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง ทีนี้ มาดู มาดูกัน มาดูข้อที่ ข้อที่อะไร ข้อที่สองนะครับ มาดูกันนะครับ อันนี้คืออะไร ปากกา เครื่องหมายผิด มีหรือไม่มี ไม่มีนะครับ ไม่มีปากกา ดังนั้นข้อที่สอง ถ้าไม่มีคืออะไร 没有ตัวนี้นะครับ เขียนลงไปเลย ถ้า 没有ปากกาภาษาจีนคืออะไร กางปี่เนาะ จำศัพท์ได้ไหมเอ่ย กางปี่เขียนยังไงเอ่ย อ่า เขียนลงไปเลยนะครับ กาง 笔นั่นเอง กลายเป็น他没有钢笔เขาไม่มีปากกานะครับ อ่ะทีนี้มาดูข้อที่สามทีนี้ มีหรือไม่มีนี่ มีนะมีอะไร มี ดินสอดินสอภาษาจีนคืออะไร ดินสอคือ ดินสอคือเชียนปี่คำว่ามีคืออะไรนะอยู่นั่นเองเนาะ我有有อะไร 铅笔 นั่นเองนะครับโอเคไหม我有铅笔ฉัน มี มีอะไรมีปากกาอ่ะ เราชื่อเขียนผิดที่นะครับขอโทษด้วยเนาะ มันต้องมาเติมตรงนี้นะครับข้อที่สาม ข้อที่สามก็จะเป็น我有 อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ อีกครั้งหนึ่งลบอีกครั้งหนึ่ง我有铅笔นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้มาดูข้อที่สี่ทีนี้ มีสองอัน เนาะ มีสองอัน ให้เราเขียนเต็ม ทั้งสองประโยคเลยนะครับตัวแรกมีหรือไม่มี ไม่มีอันที่สองมีไหมมี มีอะไรอันแรกมี ปากกา เออไม่มีปากกาส่วนที่สองมีอะไร มี ดินสอนั่นเองนะครับเวลาเขียนก็จะเป็นอันแรกก่อนเหมือนข้อสองเด๊ะเลยฉัน我没有钢笔我没有钢笔ทีนี้ ต่อเลยเขียนต่อกันเลยนะครับ มีอะไรทีนี้มีอะไร มีดินสอก็เขียนอยู่ ใส่เครื่องหมายนี้ คอมมาไว้ อยู่อะไรอยู่ เชียน ปี นั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้โอเคไหม เขียนตามนี้เลยนะครับถ้าไม่เข้าใจให้รีกลับมาดูนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ มีอะไรไม่มี ยางลบและมี น้ำยาลบคำผิดหรือ ลิควิดนั่นเองนะครับก็จะเป็นวอ วออะไร วอ没有ยางลบคืออะไร อ่าเสี่ยงอะไรนะ เสี่ยงเสี่ยงอะไรครับ 橡皮นั่นเอง我没有橡皮อยู่อะไร อยู่เราซื้อขอเขียนตรงนี้นะครับ เราซื้อเขียนไม่พอเนาะ เขียนยากนิดนึง เขียนตัวเล็กนะครับ อย่าเขียนเหมือนเราซื้อ เราซื้อเขียนผ่านคอมมันเลยเขียนยาก ทำให้มันตัวใหญ่นะครับ น้ำยาลบความผิดคืออะไร คือ อ่า ถูอะไร ถูก่าย เย่นั่นเองนะครับ เขียนตามนี้เลยนะครับ แบบฝึกหัดก็จะประมาณนี้นะครับทำให้เรียบร้อย เขียนไม่ทันให้ stop ไว้นะครับ แล้วก็เขียนตามหนังสือ ฝึกอ่านฝึกเขียนให้คล่องนะครับผม โอเค อ่ะ โอเคครับสำหรับการเรียนในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนักเรียน อย่าลืมทำงานหน้าแผ่นเมื่อกี้นะครับให้เรียบร้อยนะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์นี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ再见，谢谢你们。